มื้อนี้
เบิ่งแล้ว
จะตกแต่งให้นำมาโชว์ให้ได้มวน ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง ขอเชิญชวน
เริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
มิตรหมอแคนแฟนไก่ไกล ขอให้ได้มอนยิ่งเหนอ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
เพิ่นขึ้นมาฟ้อนเขาจังมาดีแท้พี่น้องค่ะ วันนี้มีลางสังหรณ์ว่าพ่อกานต์ชัยจะได้ลาภก้อนโต วันนี้เด็กหญิงใส่ชุดสีแดงค่ะ โอ้ยใส่ชุดเหมือนกันเลยสีแดงเลย ลำเพลินเหมือนกันเลย รับแล้ว
คือว่าเห็นพ่อการใช้มาท่าน ไปนี่แล้ว
เด็กหญิงมันนี่ ไออีกแล้วค่ะพี่น้อง
ต้นน้ำกลับมาทำงานแล้วเย้เย้
อากาศเปลี่ยนค่ะพี่น้องค่ะสองมือมันนี่หนาวซักลมมาแบบ
เสียงอยู่ใส่เสียง
อากาศเย็น
คุณคร
เขียวหลุดมากก็ปีกแม่งทับเลย
ู <laughs> คุณครูค่ะดูชุดหนูค่ะ
ฮะ
ชุดหนู ชุดหนูเปลี่ยนสีได้ค่ะครู
อุ้ยมันเก๋ไก๋สไลเดอร์มากเลยลูก
มันเหมือนคาบงูเหลี่ยมไหมคะ
มันเหมียน ครูว่ามันเหมียนนางเงียก
เงียกเหรอคะครู
นางเงียก
อู้ เงียกเลยเหรอคะครู วันนี้มีแต่คนเป็นไข้ค่ะโรงเรียนของเรามีนโยบายฉีดวัคซีนไหมคะ
จังหวะ เดี๋ยวไข่มาแปดกันอีกเด้อทางนี้มันเศร้าเนี่ย
เดี๋ยวกัน ทุกคนต่างเป็นไข้ค่ะครูคุณเด็กหญิงวันนี้เขาใส่ชุดสีแดงค่ะครู
เห็นหน้าเป็นแต่ยิ่งตัดเอา
เด็กหญิงอุ๋งอิงเขาไอค่ะ
ยิ่ง
คิคุอาโนเนะค่ะ วันนี้เขาจะขึ้นกับน้องค่ะครู สีแดงเหมือนกันเลย เออ ที่บอกของ มาเลยครับพี่น้องคะ คนหาบักหลายเต็มอ่างลากเต็มล้านมาสั่นจนแน่นเลยคน เยอะมาก แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ กิจวัตรประจำวันนะคะโอ้ อันตอนใส่สูทนี่ตอนมาแรกๆปล่อยเป็นทรงนี้เด้ มันสูงแล้ว
แน่นแล้วค่ะแน่นด้วย
แน่นแล้วแล้วก็ห่างด้วย
ใส่ไม่ได้เลย
ใส่ไม่ได้แล้ว เป็นสาวแล้ว น้องเป็นสาวแล้วค่ะพี่น้องค่ะฝรั่งหน่อย เดี๋ยวหนูสิพาไปบรรยากาศยูทูบเบอร์ไปส่งอีกขึ้นเวทีค่ะ ซูเมนตาคาเฟ่ โอ้โห เจอแน่ ได้ไปซื่อๆนี่ล่ะพ่อเอ้ยบ่มีผู้เบิ่งดอก ตามติดชีวิตพ่อการชัยมาส่งอุ๋งอิ๋งแต่ละวันจะเป็นยังไงไปชมค่ะ คลิปนี้คือจอบซองพฤติกรรมคุณพ่อล้วนๆค่ะ คุณพ่อ หน้าขี้มาแล้วเพิ่นว่า
ตั้งแต่เปิดวงมา ตั้งแต่เปิดวงมา
พี่ปันปันสวัสดีครับ เจ๊ปันแล้วสุดยอดเนี่ยมันนี่เล่าท่านจนได้สวัสดีค่ะ อยากจะขึ้นมาราธอนเด้อ
สิบ่ให้ฟัง รถสตาร์ทบ่ติด
รถสตาร์ทบ่ติด
แม่นลงผิวแล้วแล้วสิมางานแล้วรถสตาร์ทบ่ติด สิแต่งหน้าเครื่องสำอางอยู่พี่
เออ
รอสร้างบัดนี้สร้างว่าระบบไฟฟ้ามีปัญหาค่ะรถบาดนี้เข้าหนึ่งออกมาหลงทางไปหน้างาน ไปร้านกลับมามาเขาทางหลังมาหอดลำเพิ่นเดินโชว์เขากำลังเตรียมตัวร้องพอดีก็เลยว่าโอเคตัดสินใจต้องตัดสินใจให้เร็วแต่งหน้าตอนนั้นแหละสามสี่เพลง
อยากจะแต่งหน้าเร็วแห้งสี่เพลงเจ้าขึ้นเลยสุดยอดพี่น้องค่ะเวลาประมาณ12
แล้วก็ขึ้นสะบัด
นาทีในการแต่งตัว
ประมาณนั้นค่ะคือแต่ว่ากับบ่ได้เป๊ะแต่ว่าก็คือให้ได้ก่อนอะ
สปิริตสุดยอดพี่ปัน
สุดยอดสปิริต
เก่งมากๆค่ะ
เจอน้องๆก็เก่งเหมือนกันแล้วเพื่อนโชว์เมื่อเย็นแห้งมันยานบ่ทันล่ะ
เขาก็ได้เศร้านี่จบเศร้านี่เขาก็ได้เศร้ามวยได้พี่น้อง
มันบ่ได้เศร้าก็ไปเรื่อยๆแล้วไปแต่งตัวไปหมอลำอีก สู้ๆนะครั้งเนี้ย
สู้ๆเช่นกันค่ะเจ๊หนูเห็นแล้วหนูปี๊ดท่านบ่น้องเอกท่านจนได้ ระบบไฟมีปัญหา ใครหยุมผมก็จะรับใครหยุมผมมาจ้ะ ผมยาวผมหยัง นี่แหละค่ะแต่ละมือพอสิมาส่งลูกสาวบ่มีสิมายุ่งสินะคะพี่น้องคะ
จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด